ละเมอ500,000 sub แล้ว แต่ถ้าไปกล้อง ไอ้สัตว์กล้อง
ไอ้กล้องเป็นไรปะวะ
ไอ้สัตว์หัวกู
กล้องเป็นไรปะวะ
เอากูขึ้นก่อน โอ้ยยังไม่รู้ตีนใครเลย
ช่องละเมอทำคลิปอะไรวะ
ลั่นอ่ะ
ไหวเปล่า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 
ถ้าใครเพิ่งเข้ามาดูพวกเรานะครับ ฝากกดติดตาม Subscribe ช่องละเมอและกดกระดิ่งด้วยนะครับ
กูสัญญากับคนดูเอาไว้ไง ว่า 500,000 sub ว่าเราจะไปทำอะไรใช่ไหม
พูดอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยรอตั้งนานไม่ได้หยุดกูไว้
ละเมอ 500,000 sub แล้วครับ ไปฉลองกันหน่อยไปเที่ยวไปเกาะไปทะเลไป ปะการังอะไรอย่างงี้ครับ
ไปพักผ่องห้องหอย
และที่สำคัญเรามีบัตรมาแจกคนติดตามแล้วด้วย 2 รางวัลรางวัลละ 2 ที่ถ้าใครเพิ่งเข้ามาดูพวกเรานะครับ
ถ้าใครอยากได้บัตรฟรีนะฮะ รอดูท้ายคลิปครับผม เราไปดูความลั่นกันก่อน พร้อมไหมพร้อม
ฝากกดติดตาม Subscribe ช่องละเมอและกดกระดิ่งด้วยนะครับ
กูสัญญากับคนดูเอาไว้ไง ว่า 500,000 sub ว่าเราจะไปทำอะไรใช่ไหม
พูดอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยรอตั้งนานไม่ได้หยุดกูไว้
ละเมอ 500,000 sub แล้วครับ ไปฉลองกันหน่อยไปเที่ยวไปเกาะไปทะเลไป ปะการังอะไรอย่างงี้ครับ
ไปพักผ่องห้องหอย
และที่สำคัญเรามีบัตรมาแจกคนติดตามแล้วด้วย 2 รางวัลรางวัลละ 2 ที่
ถ้าใครอยากได้บัตรฟรีนะฮะ รอดูท้ายคลิปครับผม เราไปดูความลั่นกันก่อน พร้อมไหมพร้อม
<laughs>
สวัสดีครับผมเจ้ากรรมครับเราจะมาเปิดคอนเสิร์ตครับผมที่ลานกว้างครับผมคอนเสิร์ตคนละชั้นครับผม
ไม่มีคนเลยเฮีย
มีไงไม่ดู เพียบเลย เปิดคนละชั้นกันดีกว่าครับผม ก็เธอนั้นอยู่คนและฉันจะทำฉันไรก็ไม่เห็นกันก็เธอนั้นอยู่บนและฉันอยู่ข้างบนเธออยู่ข้างล่างก็เธอนั้นเคยดูละเมอเคยดูละเมอกันป่ะ500,000 sub แล้วนะครับผมตอนนี้ ใน YouTube ครับ อย่าลืมไปดู search ครับผม search ครับผม search ก็เธอนั้นอยู่คนและฉันจะอยู่ข้างบนฉันอยู่ข้างล่างอยู่ตรงนั้นเธอ have fun หรือเปล่าอ่าฮะอยู่ตรงนั้นเธอ have fun หรือเปล่าอ่าฮะ ได้เฮียมาเอากูลงก่อนไอ้สัส นนท์ เร็ว ก็เธอนั้นอยู่คนและฉันที่ทำฉันไล่ไม่มองเห็นกันก็เธอนั้นอยู่คนและฉันอยู่ข้างบนเธออยู่ข้างล่างเคยดูไหมละเมอ500,000 sub ครับผม ทุกคน ละเมอ500,000 sub ครับผมละเมอตอนนี้มัน500,000แล้ววันนี้ผมมาเป็นคอนเสิร์ตครับผม รอวันนี้มันคนและฉันจะทำฉันไรคือมองเห็นกันฝากผลงานละเมอด้วยครับทุกคนตรงนี้ไป search YouTube
โทษทีครับที่ไปเมืองทองไปทางไหนอะครับมีรถไปเมืองทองไหมครับผมจะไปเมืองทองครับพอดีว่าหารถไม่ได้เลยรู้จักช่องละเมอไหมครับพอดีว่าช่องนั้นอะเขา500,000 sub แล้วอะพี่500,000 sub แล้ว น้ำส้มแก้วอะไรอะครับ
ขวดละ15ค่ะ
15เหรอเคยดูไอ้นี่ไหมช่องละเมออะ ตอนนี้เขา500,000 sub แล้วนะ คือที่แรกอะมัน400,000ใช่ปะล่ะพอมันขึ้นมาปุ๊บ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 500,000เลย ลุงผมถามหน่อยที่มันที่สวนอัมพรปะ
ไม่รู้สวนอัมพรไม่ได้อยู่แถวนี้ครับ
ผมมาหาเพื่อนไงแล้วอันนี้ไม่ค่อยเจอเนี่ยผมมา500,000 sub แล้วผมมา500,000 sub แล้วคือผมมาหาเพื่อนแล้วบอก500,000 sub แรกผมมา400,000อยู่
อะไร400,000 500,000
เป็นยอด sub
ไร้สาระผม
จริงๆอันนี้ผม500,000
คุณไปคุยกับคนอื่นผมไม่เข้าใจคุณหรอก
จริงๆ
ไปคุณไปคุย
ละเมอ500,000 sub แล้ว ละเมอ
เฮ้ย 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 ละเมอ500,000 sub แล้ว
Run.
เฮ้ย ละเมอ500,000 sub แล้วว้าว YouTube ครับผม search เลยครับละเมอครับผม เฮ้ยอย่ามาปะวะเฮ้ย
เฮ้ยมึงเล่นอะไรกันเนี่ยไอ้เหี้ย
ใครชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe ติดตามช่องละเมอพวกเราไว้นะครับล้าน sub นะครับ
ไอสัตว์ผิดทาง
ว่าอยากรู้ ล้าน sub นะครับว่าพวกเราจะทำอะไรนะครับก็
ฝากกดติดตาม subscribe ก่อนนะครับผมใครยังไม่ได้กดครับไปตามปู่ตามย่าตามพ่อตามแม่ขู่วิญญาณขึ้นมาครับเอามากดครับผม
และเรามีกิจกรรมดีๆมาแจกนะฮะ ครับผมไอ้เหี้ยเขาใหม่โอเคเรามีกิจกรรมจากโกโบไอ้เหี้ย
กูพูดไหมเรามีกิจกรรมดีๆจากแกนทราเวลนะครับผมมีบัตรมาแจก2ใบใบละ2ที่โอ้ยแล้วไปแบบเกาะหัวใจแบบโอ้สุดยอดกิจกรรมเยอะแยะมากมาย ถ้าใครอยากได้นะครับเข้าไปกดไลค์เพจ Grand Travel นะครับและแคปรูปที่กดไลค์เพจมาโพสต์ในหน้าแฟนเพจละเมอครับและอธิบายว่าทำไมถึงอยากไปอะไรเงี้ยแล้วเราจะคัดผู้โชคดี2ท่านเท่านั้นรางวัลละ2ที่นะครับ
และที่สำคัญงานนี้ฟรี
ไปกับพวกเราครับละเมอหน้าตาดีบ้านหลังใหญ่ไว้น้ำเป็นครับผม
เฮ้ยพวกมึงรู้ป่าวะว่าม้ากับลาอันไหนวิ่งเร็วกว่ากัน
มาดิ
ผิดลาเพราะลาไปก่อนสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
เล่นมุกอะไรไว้
งงกับมุกแม่งที่ไหน